หนึ่งนี่เฮ็ดบ่ได้ได้พี่น้อง บุญกฐินนี่ เป็นบุญมหา มหานี่คือใหญ่เออ บุญกฐิน
ย่างหาหมองนั่งได้เดี๋ยวนี้
สละเงินสละทองสละจิตสละใจสร้างนามกระทำบุญ ปัจจัยเป็นแสนเป็นล้านกว่าใดพี่น้อง พี่น้องก็มาตุ่มมาโฮมกันเมื่อนี้ถือว่าอบอุ่น เจ้าภาพเฮาบุญหลายสายยาว
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
เออบุญพลา แมน
เพิ่นแห่งย่านบ้านจ้างหมอลำผสมค่าจ้าง ย่านแพ้วผ้าว่ามาย่านแพ้วผ้าไปออกลูกว่าซั่น
<laughs> เว้ย ล่ำจนหอดมือออกเออนี่ล่ำมือนี่ไปออกมืออื่นนี่
ออกละตี
<laughs> ฮะ
ปอนไปไปแล้วเร็วปอนปอน
แม่หยัง
เอากะคู่
เอามาหยัง
มาตรงน้องหัวหน้าแล้วจะออกลูก
โอ้ยอีสันดาน
อีห่ามึง
น้องคนอีสันดานมาแม่น้องงัว
บ่มันสิออม
ออมมาได้
สิบ่ออมแซ่บกว่ากันอยู่บ่
หา
คันน้องคนจะบ่อิ่มเบิดบ้านพุ่นติ
หาหมองนั่งก่อน
นั่งนะแม่
ที่มานั่งมาอย่างตาแม่ม่านยังบ่นั่งอยู่
เอาบ่
ให้มันนั่งรถอีนั่นน่ะมันเฒ่า
โอ้ย
เฮ้ย
เสียงคือหมาเนี่ย
เอากระซ้อมล่ำเนาะสู
ห้องหัวหน้าอีสดาน
มึงปวดแขว
กราบเรียนเชิญเด้อค่ะ
ปวดแขวแค่แม่บอกคือข้างอ้อยๆเถอะ
เพิ่นขึ้นมาซ้ำนี่บ่น้อ
เจ้าภาพมีอีกไหมคะ
อ๋ออันนี้เป็น เรียนเชิญเด้อค่ะเด้อขอเรียนเชิญผู้ใดสิขึ้นมาทั้งหาน
บ่มีติ๊บ
เก็บภาพร่วมกันนะคะ
ขึ้นมาเด้อผู้ใดเดเจียเงินค่าหมอลำนั่นน่ะ
ความตายนี้แขวนข้อสุบาทยาง ตื่นเมื่อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง หลับไม่ตื่นฟื้นไม่มี หนีไม่พ้น ความสูญเสีย ไม่มีใครอยากให้เกิด ความจากบ่จากเป็นกระจากตาย
แต่ออนซ่อนนะคุณแพ้วพ้าวนะคะอีพออีแม่เฮาเป็นคนมีบุญ ลมเสียหายตายเสียจากไปแล้วนะคะลูกหลานญาติพี่น้องก็ได้เฮ็ดบุญหา
ตั้งจิตตั้งใจเด้อค่ะ ผู้ใดมีปัจจัยห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาท อยากร่วมทำบุญน้ำเจ้าภาพ เอาเงินมาปอนใส่ผ้าเข่า เอาเงินมาปอนใส่ผ้าเขาทำบุญน้ำเจ้าภาพเด้อพี่น้อง เอานี่ละ แพ้วเผากสิขอทำบุญน้ำเจ้าภาพ
ซอยค่าเครื่องบินเพิ่นก็หัวหน้า
โดยค่าน้ำมันรถ
จ้า
อันนี้เด้อเอาใส่น้ำเจ้าภาพเด้อค่ะ ผู้ใดมีปัจจัยห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทแล้วแต่กำลังศรัทธาของพี่ของน้อง
ค่ะ
ถือว่าทำบุญน้ำกันพี่น้องเมื่อในเจ้าภาพเพิ่นจ้างบ่ลำให้เฮาเบิ่งฟรี ด้วยจิตใจอันเป็นกุศลด้วยจิตใจอันเป็นศรัทธาอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นผู้ใดอยากรวมต่อยอด เออบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกมันบ่แยกออกใดคือไม่พากลาง คือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มทองเขาพุ่นผู้บ่กิน แพรวพราวก็ขออนุโมทนาสาธุนำทีมงานเจ้าภาพเฮา ปัจจัยส่วนนี้เงินส่วนนี้บ่ไปใส บ่แม่นของหมอลำบ่แม่นของเจ้าภาพ
ค่ะ
เป็นของดวงวิญญาณของอีเมนูอีพอดิษชารีภาพ มื้ออื่นเช้าเพิ่นสิเอาใส่ซองทำบุญถวายพระ เนาะพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นผู้ใดเฮ็ดมื้อนี้ก็ได้บุญนำกัน
เดี๋ยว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 หัวหน้าคะ หัวหน้าคะ ทำบุญกับเจ้าภาพก่อน ทำเบิดมีโลดนี่
ไปทำบุญน้ำเพิ่นแน่เกิดมาในชีวิตเคยเฮ็ดบุญจักเทื่อบ่
เฮ็ดอยู่นี่แหละ
เพราะมันเฮ็ดแตาบาปกันบ่ เอาเอาใส่พระเขาน้ำเพิ่นเอา เออนั่นล่ะ
สาธุเด้
จักคว่ำ
อเกิดสไหนผู้ขามีหีนะเด้อ
โอ้ยเนาะเป็นตาที่ตน
ยาสิยากมีและทอหีนั่นหีกับว่าล่างดอก
เอาคือสีบลาง
มันขี่ข้าน
เอามันหนาวบ่
กระเทยกะกระ เทยบ่สมประกอบ
เป็นจังได
กราบเรียนเชิญนะคะ
ว่าแม่นไม่เสียผี อ่ะตั้งจิตตั้งใจอนุโมทนาพี่น้องค่ะ ลาจังว่า คนเอ้ยคน ลาคนเกิดมาในห้อง โลกา ฟ้าหุ่ม บุพกรรมน้ำก่อ ต่างคนได้พบ ไปหน้าสองบ่เห็น ลาต่างกับฟังตื่นเต้น วิ่งเล่นค้นควาย ฉันหมอลำก็คือกัน คำคืนได้ยื่นมือ ละคือได้มาวันนี้ ได้เป็นงานอันยิ่ง ใหญ่ หวังกำไร ชาติหน้าไพ่ซอยชาติสิมา สิขอวอนสาธาเจ้าผู้ทำทานแจกใจ คิดว่าเป็นบุญหลาย แล้วได้มาซอยเจ้า ขอบคุณเจ้าอย่างหอ แล้วในมือนี้มุนบงวานพี่น้อง มาตุ้มตอม กัน จุดสำคัญได้ทำบุญ หา ผู้ตายไปแล้ว ลาเดียวมันขามันคง ตั้งใจ ได้เป็น ห่วง มันจังแล้วจังสวง บุญคุณเพิ่นสร้างไว้ ให้เฮา ได้ว่าต่อมา ลาสาธุ สาธุ สาธุเด้อ ลาสาธุเด้อบุญส่วนนี้ มีครบสิ่งบริขาร ฉันสิขอวอนบ้านส่งเสียงดอกน้ำเงิน ลาเชิญสถาไปไต่เทียนใจ สิพอได้ สอดส่อง บาดล้ำลงจะมุงฟองสามครั้งในแน่เด้อ ลาฉันจึงเอิญ เชิญวิญญาณ มาไว้ มา ให้เจ้ามาไว้ไว้ ลูกหลานตกแต่งไว้ พาเขาบักเบอร์วาน แล้วเสียงฉันวอนคอยดัง สถาน ไปฮอดคุณแม่หนู ชารีภาพ คุณพ่อดี ชารีภาพผู้ที่เล่านี้ไป ทางลูกหลานได้มีความอาลัย ได้แต่งบุญหนุนคำ หลักขันมีกรรมที่ทำไว้ ให้เขาลา นั้นบาปอย โอ้ย ลูกหลานโอ้ยอยู่พี่ มากินข้าว แม่นห่วมพา ละสาธุ สาธุเด้อ อาจนิจา เคยรู้มาแต่คราวก่อน ได้อะไร อาวรณ์ไฟคิดถึง มวลลูกหลานทุกคนบนคำนึง ได้คิดถึงเคยอยู่ร่วมสุข ร่วมทุกข์มา บุญพลาผลบุญจงหนุนส่ง อานิสงส์ส่วนบุญที่ทำ ขอจงได้มีสุขทุกเวลา ในอุราชื่นชม สม ฤดี ลามีแนวคาแนวของพระยากรรมในน้ำทรง ย้อนบุญอานิสงส์ส่วนลูกหลานเหตุขึ้นในน้ำกุมบ่เลียมบัง ละขันเมตติด ขังไว้ หรือแนวใดเพิ่นปล่อยโอ้ย ลูกหลานน้อยอยู่พี่ได้ทำสร้างว่าทรงถึง ได้คำนึงถึงเจ้าเมื่อเอาลูกหลานแต่ง มีเงินทองบาทแบ่ง เหลือล้นนั้นสู้อัน อีกอันนึงนั้นบาทอยู่เรือนหอ สิขอย้อยยกสู่อันดอกทั้งสิ้น ละทั้งของกินแต่งมาไว้เจ้าอยู่ใส ได้ยิน บ่
ตีของตีกองแล้วพี่น้องเด้อ เอิญเอาดวงวิญญาณคุณพ่อคุณแม่ของเฮามารับเอากองบุญกองกุศล
เด้อคุณแม่หนู ชารีภาพเอ๋ย คุณพ่อดีด ชารีภาพเอ๋ยผู้พ้นจากโลกนี้ ไปแล้วบ่เต้ามา สิขอวอนสัทธาเจ้า สิขอวอนสัทธาเจ้า วารีหยาดน้ำทรง ขอตัวแทนเจ้าภาพหยาดน้ำใส่ผ้าขาวเด้อค่ะ
หยาดน้ำนะคะหยาดน้ำได้แม่เด้อ
ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อแม่ สิขอวอนสถาเจ้าวารี หยาดน้ำทรง และฝากแม่องค์ อรณีไปถึง ผู้ลวงลำให้นำอยู่ สู่สวรรค์ ขันตีของเอ่ย แม่นลาสองทาง แน่เด้อยาย โอ้ ย โอ้ยลัน สาธุสาธุสาธุ ขอให้ดวงวิญญาณของคุณแม่หนูชารีภาพคุณพ่อดิษชารีภาพ ให้เพิ่นมารับออกกองบุญกองกุศลบุญพลาส่วนนี้ ที่พี่น้องเจ้าภาพ ได้เฮ็ดไปหอดไปถึง หากดวงวิญญาณของคุณแม่หนูคุณพ่อดิษชารีภาพตกอยู่หม่องทุกข์ ก็ขอให้เพิ่นพ้นจากทุกข์ให้เพิ่นพอแต่ความสุข หากดวงวิญญาณของเพิ่นมีความสุขดีแล้ว ก็ขอให้ดวงวิญญาณของเพิ่นมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุเด้อหากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหากศาสนามีจริง หากบุญพลามีจริงขอให้แม่หนูคุณพ่อดิษชารีภาพได้มาเกิดห่วมลูกห่วมเต่าห่วมพี่ห่วมน้อง ห่วมพ่อห่วมแม่พี่น้องบ้านเฮาอีกจักเทื่อหนึ่งในเด้อสาธุ สำหรับมื้อนี้ ทางหมอร้องหมอลำบ่มีหยังฝากตอนเจ้าภาพมีแต่เสียงร้องเสียงลำพร้อมเสียงปีและเสียงแคน คำอำนวยอวยพรให้พี่น้องเจ้าภาพเฮามีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน ให้อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่น